ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านลงพื้นที่มาอยู่ในเขตชุมชนบ้านเตาถ่านตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีหลังจากมีชาวบ้านนั้นได้ค้นพบว่าได้มีงูดำขนาดใหญ่ปรากฏตัวให้กับชาวบ้านนั้นได้เห็น ซึ่งอยู่บริเวณพื้นที่ป่ารกร้างและงูตัวนี้น่าจะกำลังจำศีลอยู่มาเป็นเวลานานแล้วนี่นะครับคือสภาพงูดำขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านนั้นได้พบว่างูนั้นกำลังจำศีลอยู่บริเวณข้างกำแพงแห่งนี้เนื่องจากว่าบริเวณโดยรอบนั้นได้มีการแผ้วถางป่านะครับมีการปรับพื้นที่จึงทำให้มีการค้นพบงูตัวนี้ขึ้นหลังจากที่ชาวบ้านนั้นได้พบว่ามีงูดำขนาดใหญ่ตัวนี้กำลังนอนหลับจำศีลชนิดที่ไม่กระดุกกระดิกจนเจ้าหน้าที่นั้นคิดว่างูนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ในเบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบซึ่งอยู่ในเสื้อสีชมพูและเสื้อดำที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จำนวน2นายได้เดินทางมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุในทันทีหลังจากมีการรับแจ้งว่าพบงูขนาดใหญ่นะครับ ส่วนงูตัวนี้จะเป็นงูสายพันธุ์อะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับว่างูนั้นเป็นงูอะไรและทำไมถึงได้มาอยู่บริเวณนี้ที่สำคัญนะครับงูตัวนี้เสียชีวิตแล้วตามที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานหรือไม่แต่อย่างใดนะฮะ ภาพที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นกำลังเคลียร์พื้นที่และทำการปิดล้อมไม่ให้งูตัวนี้หลบหนีนะครับซึ่งตอนนี้งูนั้นยังไม่กระดิกตัวนะครับนี่นะครับตอนนี้งูนั้นก็ได้เริ่มขยับตัวแล้วและก็ได้โผล่หัวออกมาให้ทุกท่านได้เห็นกันแล้วเห็นไหมครับตาสีส้มๆทั้งสองดวงนี้เป็นตาของงูนะครับส่วนจะเป็นงูอะไรนั้นผมยังไม่สามารถชี้ชัดได้เดี๋ยวเราต้องรอเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนั้น ตรวจสอบและทำการยืนยันให้นะครับว่างูตัวนี้เป็นงูอะไรนะครับเอาละครับตอนนี้เรามาดูภาพเหตุการณ์ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะตัดสินใจที่จะนำงูออกจากจุดนี้นะครับ เรามาติดตามรับชมภาพเหตุการณ์สดๆร้อนๆนี้กันนะครับว่างูตัวนี้จะมีความดุร้ายหรือไม่แต่ชาวบ้านนะครับที่ได้เฝ้ามองและเฝ้าอยู่ในจุดเกิดเหตุนี้ ก็ต่างล่ำลือกันว่างูตัวนี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่เจ้าทางเนื่องจากว่ามีขนาดใหญ่และมีสีดำนะครับและการที่งูนั้นจำศีลอยู่คาดว่างูตัวนี้น่าจะอาศัยอยู่ณที่แห่งนี้มานานแล้วก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่หรือมี คนงานนะครับมาพบเข้าเนื่องจากว่ามาเคลียร์พื้นที่และตัดต้นไม้บริเวณนี้ออก จึงปรากฏเห็นงูตัวนี้จำศีลอยู่ดังที่ปรากฏนะครับ นี่นะครับก็เป็นความล่ำลือของชาวบ้านนะครับที่ต่างเชื่อกันว่างูตัวนี้แหละเป็นงูเจ้าที่เจ้าทางที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนี้มานานแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามที่จะทำการจับกุมงูตัวนี้แต่ดูแล้วงูนั้นมีทีท่าพยายามที่จะเลื้อยหลบหนีนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็พยายามเจ้าหน้าที่นั้นก็สามารถที่จะจับหางไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างูตัวนี้จะมีขนาดใหญ่แค่ไหน และมาดูกันว่างูตัวนี้จะมีความยาวแค่ไหนนะครับนี่นะครับเจ้าหน้าที่นั้นได้ดึงออกมาแล้วนะครับทุกท่านเห็นแล้วเป็นไงครับผมนี่ถึงกับขนลุกเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็เสียหลักล้มลงแล้วนะครับและก็รีบดึงงูตัวนี้เพื่อไม่ให้งูนั้นทำการฉกหรือย้อนตัวกลับไปเพื่อฉกเจ้าหน้าที่นะฮะตอนนี้ก็สามารถนำงูออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นั้นแจ้งว่าน่าจะเป็นงูเหลือมที่มีขนาดใหญ่อย่างมากนะครับสาเหตุที่ไม่สามารถชี้ชัดได้ตั้งแต่แรกนั้นเดิมทีงูเหลือมนะครับจะมีสีเหลืองแต่ในวันนี้เจ้าหน้าที่นั้นพบว่างูตัวนี้มีความแปลกเนื่องจากว่ามีสีดำและก็มีเนื้อตัวนะครับ ได้มีผิวหนังลอกทั้งตัว ก็ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุใดแต่คาดว่างูนั้นน่าจะมีอายุมากแล้วนะครับนี่นะครับก็เป็นโฉม ของงูที่ สามารถจับไว้ได้ในตอนนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการนำงูตัวนี้ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ของห่างไกลบ้านเรือนประชาชนนะครับซึ่งชาวบ้านไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นเกรงนะครับว่างูตัวนี้จะย้อนกลับมาเข้าบ้านใครอีกเนื่องจากว่าจุดที่เจ้าหน้าที่ไปปล่อยนั้นอยู่บริเวณเขาหรือว่าอยู่บริเวณซอยเขาเพชรนะครับซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเรือนประชาชนออกไปหลายกิโลเลยทีเดียว นะครับนี่ก็เป็นโฉมของงูเหลือมขนาดใหญ่ซึ่งคาดว่าน่าจะมีความยาวกว่า4เมตรเลยทีเดียวและน้ำหนักตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ50กิโลกรัมนะครับ นี่นะครับก็ทำเอาเจ้าหน้าที่นั้นเหนื่อยหอบกันไปตามๆกันนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทั้งสองนายนี้ก็จะเตรียมที่จะนำงูนั้นบรรจุใส่ถุงปุ๋ยเพื่อที่จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่เรื่องราวนี้ยังไม่จบนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนั้นที่ผมได้นำมาสรุปให้ทุกท่านได้เห็น ในภาพเหตุการณ์ที่ได้มีการจับงูตัวนี้นั้นและได้สันนิษฐานกันไว้ก่อนหน้าแล้วว่างูตัวนี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตหรือว่า อยู่ณที่แห่งนี้มานานแล้วนะครับก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนายนี้แหละนะครับได้มาทำการอัญเชิญงูตัวนี้ออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ และเดี๋ยวทุกท่านมาฟังจากปากของเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเสื้อสีดำนี้กันนะครับว่า หลังจากเหตุการณ์การจับงูในวันนี้แล้ว ได้เกิดปรากฏการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเขา จนทำให้เขานั้น ต้องนำเรื่องราวนี้มาบอกต่อออกสู่สังคมให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับเอาละครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมงูไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำสัมภาษณ์จากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสัตหีบนามเรียกขานกู้ภัย142นะครับหรือกู้ภัยเอกก็คือคนเสื้อสีดำนี้นะครับว่าหลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์การจับงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วเขาได้ไปทำอะไรกับงูตัวนี้ และเขาได้พบกับเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์อะไรนะครับเอาละครับเราไปรับฟังรับชมจากเจ้าหน้าที่นายนี้กันนะครับ ครับในวันนี้เราจะพามาพบกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่ได้มีความเชื่อว่าหลังจากที่ได้มีการจับงูเหลือมขนาดใหญ่ตัวหนึ่งแล้วเกิดความผิดปกติขึ้นกับชีวิตนะครับและในตอนนี้เราจะให้เขาเปิดเผยถึงเรื่องราวในการเข้าจับงูเหลือมขนาดใหญ่ว่ามีความเป็นมายังไงนะครับครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อวิชาจินดานินครับชื่อเอกครับเป็นกู้ภัยโรจนะรหัส142ครับ
ครับก่อนเกิดเหตุที่จะมีการไปจับงูได้รับแจ้งยังไงครับ
เขาพอดีมีคนงานมาปรับพื้นที่ด้านหลังของศูนย์ยี่สุครับแล้วก็มีคนโทรไปบอกว่ามีพบงูเหลือมขนาดใหญ่ครับก็เลยมา
เมื่อไปดูแล้วปรากฏว่าไปเจอยังไงครับ
งูเหลือมนอนขดอยู่ครับตรงริมกำแพงน่าจะนอนหลับอยู่ครับ
ทีแรกนึกว่างูเป็นไงฮะ
แรกนึกว่างูตายนึกว่าตายแล้ว
ครับ ไม่ขยับเลยเหรอครับ
ใช่ไม่ขยับเลยนิ่งเลยครับ
แล้วปรากฏว่างูจำศีลอยู่เหรอครับ
ใช่ครับนอนหลับอยู่เอาหัวซุกเข้ากำแพงครับ
ครับแล้วตอนนั้นทำไงฮะ
ก็รอน้องอีกคนหนึ่งมาช่วยเพราะว่าคนเดียวน่าจะเอาไม่อยู่
ครับ
ครับ
แล้วได้ดำเนินการจับงูตัวนี้
ครับ
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหรอครับ
ใช่ครับนำไปปล่อยบนเขาเรียบร้อยแล้วครับ
เล่าเหตุการณ์ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความเชื่อในเรื่องของว่างูตัวนี้เป็นงูเจ้าที่นะครับไม่ทราบว่ากู้ภัยประสบเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ก็หลังจากเอางูจับงูเรียบร้อยแล้วนำไปปล่อยครับเกิดอาการป่วยครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาจับงูไม่ได้เป็นอะไรครับยังปกติดี
ครับ
พอจับงูเสร็จเอาไปปล่อยเรียบร้อยมีอาการป่วยตัวร้อน แล้วก็มีอาการหนาวหนาวร้อนๆครับ
อันนี้
เมื่อยตามตัวเลย
ฆ่ามา1 วันแล้วอาการยังดีขึ้นไหม
ยังป่วยอยู่เลยครับ
ตอนนี้สภาพตอนนี้
ใช่ใช่ตอนนี้ยังป่วยอยู่
ครับ แล้วเชื่อไหมครับว่างูตัวนี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่ฮะ
อาจจะใช่เพราะว่างูลักษณะตัวสีดำครับ แล้วก็น่าจะมีอายุมากแล้ว
เพราะอะไรฮะ
เห็นแค่เพราะหนังลอกมาแล้วครับแล้วเห็นแค่โคนหางที่รู้ว่าเป็นงูเหลือมเท่านั้น
คือต่างจากงูที่เคยจับมาเหรอครับ
นอกจาก ใช่ครับต่างจากงูที่จับมาเพราะถ้าเป็นงูเหลือมก็คือมันไม่ได้ดำขนาดนี้ไง
ครับ แล้วตอนไปปล่อยงูเลื้อยหนีไหมฮะ
ไม่หนีครับนอนนิ่งเลย
แล้วทำไงถึงจะไล่เขาไปฮะ
ไล่ยังไงก็ไม่ไปไง เอาหินเฟี้ยงก็แล้วก็ไม่ไปก็ยังนอนนิ่งอยู่
แล้วเฟี้ยงไปโดนตรงไหนฮะ
โดนหัวครับ
ไม่ตั้งใจเหรอครับ
ไม่ได้ตั้งใจคือเฟี้ยงให้มันไปแหละ
เหมือนเชื่อว่าเหมือนจะเป็นไปการลบหลู่เขาไหมฮะ
น่าจะใช่ครับเพราะเอาหินไปเฟี้ยงด้วย
ครับ
มีเฟี้ยงผมคนเดียวน้องอีกคนไม่ได้เฟี้ยงครับผมเฟี้ยงคนเดียว
ก็เลยป่วยน้องอีกคนหนึ่งเป็นไหมฮะ
ไม่เป็นน้องแค่เจ็บขาจากการที่ว่าโดนหินบาดเฉย
คืออ๋อน้องก็เลยบาดเจ็บเหมือนกันเมื่อวาน
ๆใช่ครับใช่ครับ
ส่วนตัวพี่เองก็ป่วยใช่ไหมครับ
ป่วยครับ
ครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าหลังจากอาการไม่ดีขึ้นคิดว่าจะไปขอขมาไหมครับถ้าคิดว่าเป็นเรื่องของงูเจ้าที่ฮะ
ก็น่าจะไปครับ
ครับ